สวัสดีครับร้านเอ็มแม็กโซล่าเซลล์จังหวัดพิษณุโลกครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวส่งงานนะครับรุ่นใหญ่อีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่น 6,000 วัตต์ที่ส่งไปที่อำเภอคลองมะเดื่อ ตำบลคลองมะเดื่อนะครับอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับจะไปใช้ในพื้นที่มีไฟฟ้านะครับแต่ว่าลูกค้าไม่อยากใช้ไฟฟ้าเลยนะครับขึ้นอยู่กับ ลูกค้าเลือกนะครับว่าต้องการเป็นระบบไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น on grid off grid หรือว่าจะเป็นระบบ ใหม่ของทางร้านนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกที่จะไม่ใช้ไฟฟ้าเลยนะครับมีไฟฟ้าแต่ว่าไม่ต้องการใช้ไฟฟ้าเลยที่จะไปใช้กับแอร์นะครับแอร์ 12,000 BTU แอร์ 18,000 BTU นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ของเป็น off grid นะครับเป็น off grid ที่ทำหน้าที่เหมือนตัวไฮบริดนะครับซึ่ง ในหลายๆคลิปนะครับในหลายๆคลิปที่ทางร้านได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับตัวนี้ แนะนำว่าให้ใช้แผ่น340 วัตต์ถึง400 วัตต์นะครับจำนวน9แผ่น อนุกรมกันชุดละ3แผ่นขนานกัน3ชุดนะครับเอาไปใช้นะครับเอาไปใช้แทนการไฟฟ้าได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการไม่ใช้การไฟฟ้าหรือว่าไปใช้ในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเลยนะครับแนะนำนะครับแนะนำรุ่น 3,000 วัตต์รุ่น 6,000 วัตต์นะครับรุ่น 3,000 วัตต์ก็รองรับแอร์ได้ถึง 12,000 BTU แอร์ 9,000 BTU ถึง 12,000 BTU แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น 6,000 วัตต์ซึ่งรองรับแอร์ได้ถึงถ้าเป็นแอร์ 3,000 BTU ก็ได้แอร์ 9,000 BTU นะครับก็ได้ถึง3ตัวนะครับหรือว่าจะเป็นแอร์ 24,000 BTU หรือ 12,000 BTU นะครับรุ่นนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ทางร้านจัดอุปกรณ์ให้ครบชุดมีผังการต่อให้มีสายไฟให้ครบชุดเลยนะครับ สติกเกอร์นะครับจะมีบอกอยู่ทุกจุดนะครับมีผังการต่อให้สงสัยการต่อส่งภาพสอบถามให้ดูในไลน์ได้นะครับในกรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับให้ช่างไฟนะครับหรือว่าท่านใดที่มีความสามารถที่จะติดตั้งเองได้นะครับเพราะว่า ทุกจุดทางร้านจะมีเป็นสติกเกอร์บอกนะครับเป็นสติกเกอร์บอกอยู่นะครับมีระบบป้องกันแบตเตอรี่ด้วยนะครับในกรณีที่ลูกค้าใช้กับแบตเตอรี่ลิเธียมทางร้านก็เซตระบบป้องกันนะครับเซตระบบป้องกันแบตเตอรี่ด้วยมีระบบป้องกันอินเวอร์เตอร์ช็อตด้วยนะครับเรียกได้ว่าระบบป้องกันนะครับทางร้านออกแบบระบบให้ครบถ้วนเลยนะครับครบถ้วนเลยทีนี้มาดูระบบในเรื่องของการทำงานนะครับในการทำงานของระบบ 48 โวลต์นะครับพอมา ในช่วงกลางวันนะครับจะใช้ไฟโดยตรงจากแผ่นโซลาร์เซลล์เลย เวลากลางคืนนะครับก็จะใช้ไฟจากแบตเตอรี่พอแบตเตอรี่ต่ำถึง 48 โวลต์ปุ๊บก็จะตัดนะครับเพื่อป้องกันแบตเตอรี่บวมแบตเตอรี่เสียหายมาใช้ไฟจากการไฟฟ้าทันทีนะครับทีนี้ จะทดสอบระบบให้ดูนะครับในกรณีที่ตอนนี้นะครับตอนนี้ยังเป็นไฟอินเวอร์เตอร์อยู่นะครับเห็นว่าหลอดอินเวอร์เตอร์สีเขียวยังติดอยู่นะครับ โวลต์ยังอยู่ 52 โวลต์อยู่ นะครับโวลต์ของแบตเตอรี่ยังอยู่ที่ 52 โวลต์อยู่ ทีนี้พอมีการใช้ไฟนะครับพอมีการใช้ไฟใช้หม้อหุงข้าว1ลูกนะครับ โหลดในส่วนของแบตเตอรี่อยู่ 48 โวลต์ปุ๊บจะตัดมาเป็นการไฟฟ้านะครับ เห็นไหมไฟ PA ติดละครับโหลดยังจ่ายต่อเนื่องอยู่นะครับโหลดยังจ่ายต่อเนื่องอยู่ เวลาตอนเช้านะครับพระอาทิตย์ขึ้น นะครับโวลต์ถึง 51 โวลต์ทางร้านตั้งไว้ที่ประมาณ 51 กว่าๆนะครับ 51 กว่าๆก็จะตัดมาเป็น ระบบโซลาร์เซลล์ใหม่นะครับระบบจะทำงานอัตโนมัติแบบนี้ ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับเพื่อเป็นการประหยัดค่าไฟนะครับหรือว่าท่านใดที่ไม่มีไฟฟ้าเลย หรือว่าไฟฟ้าดับบ่อยนะครับไม่อยากใช้ไฟฟ้านะครับในกรณีของคุณพี่ท่านนี้นะครับก็คือไม่อยากใช้ไฟฟ้านะครับจะใช้ในกรณีที่แบตหมดนะครับตอนนี้ลูกค้าใช้แบตเตอรี่แอมป์ต่ำไปก่อนนะครับใช้แค่แบตหมดก็ตัดเป็นการไฟฟ้าให้วันข้างหน้าอยากจะลงทุนมากขึ้นก็เพิ่มแบตนะครับเพิ่มแบตเตอรี่ขนาดแอมป์เท่าเดิมนะครับเพิ่มเข้าไปอีก1ลูกได้เลยนะครับร้าน M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลก 0816806051 ครับ 0816806051 ครับ